ถามว่ายังจำได้หรือเปล่า ฮะ ตราบใดที่นายไม่ผิดสัญญาเราก็รักษาสัญญาไว้ เรื่องนั้นนายรู้ดีที่สุดไม่ใช่หรือไง เออ ฟรีเซอร์ อี ส่วนที่ซื่อของแกมันทำให้ฉันอยากอ้วกจริงๆ คงต้องขอบคุณแค่ตอนนี้แหละนะ ทั้งสองคนคืนดีกันเสร็จหรือยัง ถึงตายก็ไม่คืนดีหรอก
ฮ่า
ฮ่า ฮี เฮ้ หาย ฟรีเซอร์กับโกคูกำลังต่อสู้ด้วยกัน กักเกอเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ ฮ่า เก เก เ เฮ้ ฮะ ส่งฉันไปหาเจ้านั้นเดี๋ยวนี้ ได้เลย ฮิหา หา เอ๊ หรือว่าฟรีเซอร์จะทำให้ตกสนามไปพร้อมกับ Jiren น่ะ เกอ เกอ อา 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 ตัดสินเลยโกคูฟรีเซอร์ ไปเลย อ่า นี่นะเหรอความเชื่อใจ พลังของจักรวรรดิที่เจ็ด อ้า เออเออ เออ เออ